สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2จำนวน 4 เส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่เส้นละ 34 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปนะคะให้ได้ความยาวอยู่ที่8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ ได้8 เซนติเมตรครึ่งแล้วพับลงไปค่ะ วางลงไปนะคะ จับขึ้นมา1เส้นค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นที่2ค่ะ คล้องเส้นที่1ค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่3ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่2ไว้ค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่4จับตรงรอยพับมาค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นสีขาวค่ะ พับกลับลงมานะคะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นเราชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ตรงเส้นสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสีนี้ค่ะ เส้นสีขาว จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นสีขาวหลบมานะคะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ตรงเส้นสีเหลือง ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เราจะเริ่มจากเส้นสีเหลืองค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปแบบนี้ค่ะ เส้นที่สองก็คือเส้นสีขาวนะคะ พาดตามเส้นที่หนึ่งไปค่ะ เส้นต่อมาเส้นสีเหลืองเส้นที่สาม พาดตามเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สี่ พาดตามเส้นที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เราจะทำเส้นที่สี่ก่อน รวบสามเส้นนี้ลงมาค่ะ เส้นริบบิ้นเส้นสีขาวนะคะ ให้จับเส้นริบบิ้นชี้ไปทางขวามือ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ ได้1กลีบแล้วนะคะ ต่อมาเป็นกลีบที่2ปล่อย3เส้นนี้ขึ้นมาค่ะ เอาเส้นที่อยู่ด้านบนสุดก็คือเส้นสีเหลือง เอา2เส้นนี้หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ให้ชี้มาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ จับที่ปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงออกมาค่ะ ปล่อย2เส้นนี้ขึ้นมานะคะ เอาสีขาวก่อนนะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุด เอาสีเหลืองหลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่เราทำให้ชี้มาทางขวาค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานที่กลีบดอกสีเหลืองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่เราทำค่ะ คือเส้นสุดท้ายสีเหลือง พับเส้นริบบิ้นให้ชี้มาทางขวาค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ได้ครบทั้งหมด4เส้นแล้ว ต่อไปจะเป็นการทำกลีบดอกแบบนี้ค่ะ เส้นที่เราจะทำเส้นแรกก็คือเส้นสีขาว เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน ให้จับเส้นริบบิ้นพาดเฉียงมาทางขวาค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นให้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ให้เส้นริบบิ้นเส้นสีขาวพาดเฉียงขึ้นไปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานที่กลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ นี่นะคะ ต่อมาค่ะ เส้นที่2เส้นที่เราจะทำก็คือสีเหลือง ให้พาดเฉียงเส้นริบบิ้นให้ชี้ไปทางขวาค่ะ หลังจากนั้นให้เราจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานที่กลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่อยๆดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่เราจะทำก็คือเส้นสีขาว เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน ให้จับเส้นริบบิ้นชี้ไปทางขวาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานที่กลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสีเหลืองค่ะ เส้นริบบิ้นที่เราจะทำให้พาดชี้มาทางขวาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานที่กลีบดอกสีเหลือง สอดเข้าไปด้านในกลีบดอกสีขาวนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ